พี่น้องคะสวัสดีค่ะ หลายคนนะคะ มักหาคำตอบมักถามไถ่กันมาว่าทำไมน้องเพชรน้องพลอยถึงไม่ไปโรงเรียนทำไมน้องแฝดถึงยังไม่ไปโรงเรียนทำไมแม่แตนแม่แอนทำไมถึงไม่พาน้องไปโรงเรียนคำถามนี้คือเป็นคำถามระดับโลกก็ว่าได้พี่น้องคะสำหรับเรื่องราวที่ทุกคนบางคนถามไถ่มาเยอะแยะมากมาย จนล่าสุดนี้ค่ะแม่แตนหมอรำใจเกินแสน ได้มีการออกมาพูดในเรื่องราวนี้แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรานะคะ จะให้ทุกท่านได้ฟังกันได้เห็นกันว่าทำไมแม่แตนพ่อบอยแม่แอน ถึงยังไม่ให้น้องเพชรน้องพลอยไปโรงเรียนนะจ๊ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตคลิปจากทางแม่แตนนะคะ ที่ทำการไลฟ์สดเนาะแล้วก็ได้มาพูดในเรื่องราวนี้ให้เราได้ฟังกันพี่น้องคะก่อนอื่น ไปฟังกันก่อนค่ะสำหรับคลิปนะคะ ที่ทางว่าทำไมเต้าแฝดทั้งสองถึงยังไม่ไปโรงเรียน มาฟังยายแตนเล่ากันเลยจ้าพี่น้องคะไปฟังกันเลยค่ะ
ข้อยสิให้เขา เข้าห้องน้ำเป็นก่อนข้อยจั่งสิเอาเข้าโรงเรียน ข้อยกำลังสอนอยู่เดี๋ยวนี้ ไปก็สิไปยากครูเพิ่น ข้อยสิให้เขา เข้าห้องน้ำเป็นก่อนข้อยจั่งสิเอาเข้าโรงเรียน ข้อยกำลังสอนอยู่เดี๋ยวนี้ ไปก็สิไปยากครูเพิ่น
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะคือทาง ซ้อทางพ่อแม่แอนทางพ่อแม่นะคะทางยาปูยาตายายคือกำลังสอนอยู่นะคะพี่น้องคะไม่ต้องห่วงไปแน่นอนแต่ว่าสอนให้น้องรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรสอนให้รู้จักบอกว่าปวดเยี่ยวอย่าเข้าห้องน้ำเด้อเจ็บท้องปวดขี้เด้อเสียให้เขาหูว่าอันนี้ห้องน้ำอันนี้หมองนอนอันนี้หมองเล่นให้เขาหูจักความนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะกับเรื่องราวนี้และเราเชื่อว่าแม่แตนใจเกินแสนรับรองว่าบอกสอนหลานได้ดีจริงๆนะคะพี่น้องคะเนาะกับเรื่องราวนี้ที่แฟนคลับหลายคนก็พูดกันว่าเนี่ยยายแตน คือสอนหลานเป็นแท้ให้หูจักความให้หูจักว่าอีหยังควรอีหยังบ่ควรนั่นเองพี่น้องอะตอนอื่นนะคะหลังจากได้ดูคลิปนี้นะคะไปแล้วมาดูคอมเมนต์แฟนคลับกันบ้างแฟนคลับคอมเมนต์ยาวเหยียดค่ะกับเรื่องราวนี้หลังจากที่ได้ฟังทางแม่แตนใจเกินแสนได้มีการไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะบางคนนี่ก็เข้าใจเลยว่าเนี่ยก็คือแบบดีให้เขารู้ จะได้ไม่ต้องลำบากคุณครูด้วย กับการที่เขาต้องมาบอก ไปนำเมียนเก็บนั่นเก็บนี่ให้มันกับบ่แม่นนะคะพี่น้องค่ะเนาะ บางคนนะคะบอกว่าเนี่ยเด็กเล็กถ้ามีเวลาสอนเองสอนเองดีกว่าค่ะ คนที่เอาลูกไปโรงเรียนเร็วเพราะไม่มีเวลาต้องทำมาหากินค่ะ ตายายมีเวลาเลี้ยงดูสั่งสอนให้ความรักความเอาใจใส่ดีกว่าครูค่ะ เพราะครูต้องดูเด็กเยอะหลายคน และน้องแฝดซึมซับความรักให้กับคน ก็คือให้กับน้องคือความรู้สึกผูกพันจากตายายให้นานๆก่อนที่จะไปโรงเรียน สักอนุบาลหนึ่งค่อยไปก็ได้ เราว่าตายาย ป้า ลุง สอนได้ดีค่ะ เพราะดูจากลูกหลานเขาน่ารักมากขอชื่นชมค่ะ อันนี้คือเป็นคำพูดจากแฟนคลับรู้สึกว่าดี อนุบาลหนึ่งเข้าไปก็ได้ บางคนอาจเอาไปคือหนึ่งเลย พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาว่างทำมาหากิน อาจจะไปเตรียมอนุบาลก่อน แต่ว่าบางคนก็ไปอนุบาลหนึ่งเลยก็มี สอนเองที่บ้านก็มีนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะเนาะเนี่ยก็คือ หลายคนก็บอกว่าเนี่ยไม่ต้องเข้าเตรียมหรอกคุณยาย เหมาะกับเข้าอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเลยกับการเรียนนะคะ ไม่ต้องรีบยาย มีเวลาสอนมีเวลาเลี้ยงรอเข้าอนุบาลหนึ่งเลยค่ะ ลูกสาวสองคนก็ไม่เคยเข้าเตรียมอนุบาลนะคะ แถมขับรถส่งลูกไปโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงจบม.6 ทั้งสองคนเลย อันนี้คุณแม่บอกแม่นจ้าไม่ต้องรีบ สอนอยู่บ้านดีที่สุดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะใช้เวลากับเขาสัก 4-5 ขวบ ประมาณนี้ ตอนกลางวันยายคือจะให้งดแพมเพิร์สฝึกให้เด็กเวลาปวดอึปวดฉี่เข้าห้องน้ำก็คือจะใส่แพมเพิร์สเฉพาะกลางคืน อันนี้คือคุณยายก็จะเหมือนกับว่าสอนเนาะสอนในการที่เขารู้จักว่าโอเคนะ กลางวันนี้ไม่ต้องใส่นะคืนก็คือใส่นะว่าเด็กก็จังบาเลยพี่น้องคะในการว่ากลางคืนเนาะอาจจะแบบว่ามีการเพ้อในการที่จะแบบจะเข้าห้องน้ำสิก็ไม่ได้มาบอกผู้ปกครองอย่างเงี้ยเนาะก็ ดูกันไปฝึกหัดกันไปพี่น้องคะสำหรับอายุแค่นี้ยังน้อยๆเองเลยนะคะ บางคนก็ถามไถ่มาว่าทำไมอ่ะน้องโตแล้วนะทำไมไม่พาไปโรงเรียนหลากหลายคนจริงๆค่ะเนาะกับเรื่องราวนี้นั่นเองพี่น้อง ไม่ต้องรีบจ้ะ 3-4 ขวบค่อยไปก็ได้จ้ะน้องเพิ่งจะ2 ขวบกว่าๆหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เรื่องโรงเรียนไม่ต้องรีบจ้ามีให้เรียนอยู่ คุณยายแตนยอดเยี่ยมมากค่ะ ดูแลหลานทั้งสองคนได้ดีมาก ได้บุญหลายตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอีหลีเพิ่นว่าพี่น้อง พูดถูกต้องจ้ะยาย พ่อแม่สอนนี่พ่อแม่ต้องสอนการเข้าห้องน้ำการทำกิจวัตรของตัวเองก่อนค่อยเอาเข้า อย่าพึ่งหวังพึ่งครูเรื่องพวกนี้เลยค่ะ ยังต้องสอนเด็กอีกเยอะนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะถูกต้องค่ะกับเรื่องราวนี้ไม่ต้องรีบหรอกละหรอกยายอยู่บ้านยายก็สอนดีที่สุดจริงๆนะคะถ้าทุกคนติดตามมาตั้งแต่วันแรกจะรู้ว่าทางยายแตนก็สอนหลานดีไม่แพ้กันนะคะกับการที่ให้เขารู้จักเนาะให้เขารู้จักให้เขารู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร พี่น้องคะอ่ะก่อนจะไปนะคะไปรับชมเพจยายแตนหมอทำใจเกินแสนที่นะตอนนี้แฟนคลับให้การตอบรับเยอะแยะมากมายอันนี้คือเป็น6วันที่แล้วเนาะยายบอกว่ายายประชุมอสมด้วยเลยพามาทดสอบพัฒนาการของเด็กพี่น้อง เนี่ยก็คือเข้าได้ดีนะคะก็รู้จักว่าอันนี้เป็นอันนี้นะเนี่ยพี่น้องคะดูคลิปนี้เลย
ไอ้น้องกล้วยลิงอันนี้อะไรลูกคะน้า ต้นไม้ค่ะอันนี้ล่ะอ่ะพี่เพชรอันนี้อะไรลูกพี่เพชรตอบอันนี้อะไร เป็นอย่างนอกส้มวิตามินซีส้มวิตามินซี ส้ม อันนี้ส้มลูกส้ม ว้ายมีท่าส้มด้วย ส้มเปรี้ยวต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย ชุด และอันนี้อะไรคนนี้ คนนี้อะไรอันนี้อะไร ชุด พูดใหม่ เก่งเก่งจังเลยเก่งจังเลยอันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร แอปเปิ้ลอันนี้อะไรเวลากินแอปเปิ้ลทำไง โอ้ มีน้ำด้วย ทำอะไรจ๊ะ อ๋อทำอะไรกินเหรอกาแฟเหรอ กาแฟ ชงกาแฟให้ คุณหมอบอกว่าพัฒนาการสมวัยนะคะพัฒนาการเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองปรบมือให้ตัวเองอยากกินกาแฟจังเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมออยากกินกาแฟขายกาแฟด้วยค่ะตอนเนี้ย
อุ้ยอร่อยจังอุ้ยยังไม่กินเลยอร่อย
เอากาแฟให้คุณหมอกิน
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะกี่บาทคะกี่บาท
ให้ฟรี
อุ้ยเอาเงินด้วย อันนี้มีกาแฟขายไหมคะ
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะพัฒนาการเก่งมากเหมาะกับการเข้าโรงเรียนแล้วคุณครูบอกนะคะแต่ก็ทางยายก็คืออยากให้จะให้แบบว่า 100% เนาะกับการที่ไม่ให้คุณครูได้แบบว่าแบกภาระในการที่ไปดูเด็กหลายคนต้องมาดูน้องแฝดด้วยก็คือนี่แหละเนาะถือว่าทุกอย่างนะคะพี่น้องคะเพียงแค่รอเลย รอให้น้องรู้รอให้น้องพร้อมก่อนเนาะแล้วก็ทางคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้ทุกคนนะคะแบบว่าอย่าพึงกดดันเพิ่นไปหลายกว่านี้นะพี่น้องนะกับการที่ว่าทำไมไม่ไปทำไมไม่ไปมันไม่ใช่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ติดตามตอนต่อไปค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะพี่น้องคะอ่ะสำหรับอย่างนี้ฝากข่าวๆไว้เพียงเท่านี้ใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ